4 September แดดดีโคตรๆนะคะ Storm Sun Shining นะคะ Top of the world นะคะ North of EU แดดดีนะคะเมื่อวานนี้ก็แดดดีนะคะ ตั้งแต่วัน อาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารก็เริ่มสวัสดวันอาทิตย์หน่อยนะคะแดดดีจริงๆเนี่ยก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ ส่งคำอวยพรวันเกิดมาให้นะคะ ขอบคุณจากใจนะคะ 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 รักๆเพื่อนทุกคนนะคะ ไม่ว่าเพื่อนๆที่ผ่านมาเห็นใน ไลฟ์ทุกอย่างนะคะ เห็นในคลิปทุกอย่างก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ ส่งคำอวยพรมาให้นะคะ Thank you all the wonderful friend. Thank all the wonderful friends to give my birthday wish, <laughs> to give up my birthday wish. So thank you so much. Thank you so my friend. It's great day today, sun shining, full sunshine นะคะก็ Happy Wednesday นะคะ ตั้งแต่ Monday Tuesday Wednesday นะคะ ก็ แดดดีโคตรๆเลยนะคะ แดดดีนะคะ Top of the world, top of the world แดดดี แดดดีจริงๆเลย ไม่ทำงานอีกแล้ว แดดดีโคตรๆเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ